สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับผมคือเก่าครับ ช่องมีตังฟาร์มครับ มื้อนี้มาอัปเดตคอกงัวครับผม คอกงัวตั้งแต่สิคลิปเก่าๆนะครับ ตั้งแต่ถมที่นะครับ แล้วก็อ้อมฮั้วนะครับ นี่มื้อนี้เป็นที่นานะครับ อ้อมฮั้วนะครับ แล้วก็เฮ็ดแท็งแล้วครับ แต่ยังบ่ทันเอาแท็งมาลง ตอนนี้ได้ประมาณ 80% แล้วครับ ก็ยังปลูกหญ้านะครับ แผงว่าสิลงแพงโกลาหม่องนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมีตังฟาร์ม แล้วก็มีตังฟาร์มมื้อนี้นะครับเด้อ สิปลูกแพงโกลาหม่องนี้ประมาณสักเกือบไร่ละครับ ลงแพงโกลานะครับ ก็ยังสิอ้อมฮั้วแพงโกลานะครับ ยามฤดูแล้งปล่อยงัวออกมากินนำทุ่งนานะครับ กะสิตรงนี้กะสิเป็นคอกงัวครับ คอกงัวของเฮา แล้วก็เสร็จแล้วครับ นี่เหลือกั้นอีกตัวน้อยตัวหนึ่งสิแยกออกจากแม่เดือนหน้าครับ 6 เดือนก็สิแยก นี่ก็อ้อมไว้เบิด ก็ปล่อยให้เพิ่นย่างกินย่างออกกำลังกายนะครับ เนี่ยก็ตอนนี้มีแม่นี่ท้องได้ 6 เดือนครับ แล้วก็แม่แดงนะครับ เพิ่งสมไป แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้อง น่าจะกลับสัตว์ครับ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะสมใหม่นะครับ นะก็สิมีประมาณนี้ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวหาเงินกันครับ สินำเข้าอีกอยู่จักโตแม่หนึ่ง ก็น่าจะพอแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้งบประมาณร่อยหรอเบิด งบประมาณเบิดครับพี่น้องนะช่วงนี้ราคางัวก็อยากเป็นตาซื้อครับน่าซื้อ แต่บ่มีเงินโอ้เสียดายแฮงครับผู้ใดมีเงินก็ซื้อเก็บไว้ก็สุดยอดเลยล่ะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเห็นว่าช่วงปลายปี ผมได้เบิ่งข่าวนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งออกไปทางลาวทางเวียดนามแล้วก็ไปจีนนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดสัญญาแล้วคันผู้ใดมีงัวคันบ่เดือดร้อนก็เก็บไว้ขายช่วงปลายปีก็น่าจะโอเคครับ ราคาน่าจะขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าอยากซื้อเข้านี่แนะนำเลยครับช่วงนี้ซื้อเลยครับซื้อเลยราคามันยังบ่ทันได้แรงปานใดนะครับ ซื้อเข้ามาเลือกแม่ดีๆเข้ามาซื้อเก็บไว้ก็น่าจะโอเคครับช่วงนี้เนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับ ที่เลี้ยงงัวนำกันนะฮะราคางัวก็ยังบ่ทันได้แล่นปานใดก็ถ้าเบิ่งสิ้นปีนะครับเบิ่งข่าวมาคือกันแล้วก็ถ้ามันขึ้นราคาปานใดก็คันขายได้ราคาดีก็ดีใจนำนะครับพ่อแม่พี่น้องของเฮาที่คนมักงัวคนเลี้ยงงัวนะครับงัวผมมันยังบ่ทันได้พัฒนาไปปานใดนะครับเด้อกำลังหัดเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นไทยกลางอยู่นะครับ ตัวนั้นก็ยังบ่ทันได้เป็นไซส์ที่สวยงามปานใดครับก็กำลังค่อยๆผสมเอาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ พัฒนาไปเรื่อยครับ งบทุนยังบ่ทันหลายนะครับบ่กล้าซื้องัวแพง เพราะว่ามือใหม่หัดขับครับบ่กล้าซื้องัวแพงนะฮะก็ค่อยๆพัฒนาสมเอาเลือกพ่อดีๆมาใส่กับเพิ่นเอาครับก็พ่อแม่พี่น้องคนใดติดทุนน้อยๆนะครับทุนบ่หลายก็เลือกซื้อไทยกลางนะครับ คือผมเนี่ยครับไทยกลางอย่างตัวนี้ครับซื้อมาก็ผสม ตัวนี้ผสม KF68 ไปถ้าเบิ่งดูออกมาสิเป็นจั่งใดครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ ช่องมีตังฟาร์มก็ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ